โอเคท่านผู้ชมสำเร็จฮะไปครั้งที่หนึ่งเนาะ อ่าสำเร็จไปครั้งที่หนึ่งป้อหัวน้ำอัตตาเอ้าตกแล้วนะ อัดหูคักปะยัง โอเค ไป รุ่นครั้งที่สองกันเลยท่านผู้ชม มัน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 คักลีมานี่ เยี่ยม สำเร็จ อันนี้แม่น สาธิตและ สบายดีท่านผู้ชมสบายดี สบายดีพานเพิงฝั่งไทย แล้วก็สบายดีพานเพิงฝั่งลาวเนาะสบายดีเมื่อทุกคนที่ว่าเข้ามารับชมอ่าช่องของพานเพิงลาวเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็มาพ้อกับพานเพิงลาวคือเก่าอยู่ป่าอยู่ทุ่งนาพี่แหละท่านผู้ชมอยู่แคมทางเนาะอันนั้นก็เป็นทางรถ ทางหลังข่อยเนาะ อ่ามาพ้อกับพานเอกมื้อนี้ก็ <coughs> เป็นตอนแลงที่ว่า มื้อนี้ ได้พักได้พักเวียกเนาะพอได้ไปเวียกแล้วก็ได้มีโอกาสได้ออกมาหาเผิ่งหามิ้ม พาท่านผู้ชมออกมาเนาะ บ่อนเก่าแล้วนี่ บริเวณที่ว่าป่าตัวนั้นหันค่อยค่อย อ่าได้ลงคลิปหลายครั้งเนาะหลายเทื่อแล้วเป็นป่าอัน หน่อไม้น้ำมาแหละหน่อไม้กระสะเนาะหน่อไม้ไฟป่าบ้านข่อยเอิ้นแต่ว่าแถวๆนั้นหันค่อยนับเห็นอยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้าหังท่านผู้ชมมิ้ม เอาไปแล้วนี่ <coughs> ตามชื่อได้เนาะเบิ่ง ประมาณเอาไปแล้วประมาณสิบเอ็ด ยังอยู่เจ็ด ยังอยู่เจ็ดหังท่านผู้ชม ยังเจ็ดหังเนาะเอาไปแล้วสิบเอ็ด ยังอยู่เจ็ดหังถือว่าข้อยได้ลงคลิปหลายคลิปแล้วเนาะเฮ็ด ในคลิป บางคลิปก็ อ่าได้สองหังสามหัง ซึ่งมื้อนี้ก็ สิพาท่านผู้ชมมาหาเบิ่งแถวนี้อีกแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นแม่มัน มาตอมเอาดอกอันนี้เนาะ ไม้น้ำคลองนี่ดอกน้ำคลองนี่ สิได้ย่างหาทางนี้มื้อนี้เปลี่ยนทางเนาะอ่าเปลี่ยนข้างมื้อนั้นไปหาข้างนั้น มื้อนี้สิลองไปหาเบิ่งแถวนี้แหละข้างนี้แหละเนาะ ถ้าว่าเห็นว่าพ้อจังใดก็สิอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามหรือว่าบ่เห็นเลยก็ ว่ากันเนาะโอเค อ่าหลังจากย่างหาประมาณ สิบปลายนาทีแล้วท่านผู้ชมถือว่า เห็นแล้วเนาะห้างหนึ่ง อยู่ ผู้ อยู่ในกอผู้กลางกอเลยเนาะมือก้อนๆท่านข่อยก็มาเนาะแต่ว่าข่อยมาหากอใหญ่ทั้งนั้น ข่อยมาหากอนั่นเนาะ กอไผ่นะ กอนี้ข่อยบ่ได้เข้ามาคิดเพราะว่ามันหกแห้งข่อยก็เลยบ่ได้เข้าเนาะ อันนี้พูนมิมอยู่ในพูนเนาะเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ว่าทางใดมันมุมกล้องเห็นได้ เออโอเคเบิ่งทางนี้แหละ นี่แหละท่านผู้ชมกลางจอนี่เนาะ โอ้หกเป็นหกเลย นี่แหละดำๆนี่แหละนี่นี่นี่แม่เพิ่งแม่มิมแล้วนี่ อ่า และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนาะก็ฝากท่องอ่าฝากท่องเหรอทุย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะเข้ามารับชมคลิปของพรานผึ้งลาวใหม่ก็ อ่า อ่าฝากท่านผู้ชมเนาะกด อ่าติดตามเนาะกดแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งอะไรแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพรานผึ้งลาวลงให้เบิ่งเนาะ เอาโอเคไปรับชมคลิปกันเลยท่านผู้ชม ขอเวลาทางน้ำประมาณ ระดับสามนาทีผมจักเพื่อสิฮอดในท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวไปอัปเดตตอนทางน้ำแล้วเนาะ อ่า ลืมถ่ายตอนตัดคอนแล้วท่านผู้ชม ตอนกำลังจะตัดคอนเนาะโอ้ เสียดายท่านผู้ชมได้บ่ได้รับชมคลิปเนาะตอน อ่าตัดคอนหั่นโอเคท่านผู้ชมมันยากแน่เนาะผู้หังมันขาดอยู่พุ่นเลยหัวน้ำก็มีแต่นี้น้อยหนึ่งนี่ เนี่ยส่วนบนมือข่อยจับนี่เนาะจีก ข้างนี่ก็ แหว่งน้อยหนึ่งนี่ อ่ะโอเคท่านผู้ชมสำเร็จฮะไปครั้งที่หนึ่งเนาะ อ่าสำเร็จไปครั้งที่หนึ่งป้อหัวน้ำอัตตาเอ้าตกแล้วนะ อัดหูคักปะยัง โอเค ไปรุ่นครั้งที่สองกันเลยท่านผู้ชม มัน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 คักลีมานี่ อ่ะ มาพอกันครั้งที่สองท่านผู้ชม แต่ว่าเอาครั้งที่หนึ่งแล้วอยู่หันเนาะ ย่างหาแถวๆนั้นบ่เห็นก็เลย พาท่านผู้ชมมาเอาครั้งที่สองที่ แต่ว่าคอยเห็นไว้แต่มือก้อนๆฮะเนาะ ผู้อยู่เทิงผู้ มันเริ่มเลยได้หูซึกโตเลย เริ่มแตกหังแล้วไปจักหาเด้แม่นอีหลี ควันขึ้นถึกแล้วไปจักโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันหังมิมเนาะ นี่เด้ท่านผู้ชม ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าหัวน้ำ สวดจุ่มคุ้มอยู่เลย รอถ้าเบิ่งนำกันท่านผู้ชมมันสิมีน้ำบ่หรือว่าจังไดเนาะ สิตัดกอไผ่เมื่อยละล่าบ่ได้ใด มีหยังก็พุ่นแหละถ้าขึ้นไป เบิ่งนำกันอยู่เทิงกอไผ่ท่านผู้ชม อ่าสวัสดีเทิงกอไผ่ท่านผู้ชม ถือว่า มิมอยู่พุ่นเนาะมิมเห็นอยู่บ่ อันเด็ มันถือควันไฟแล้วท่านผู้ชม และสำหรับ สำหรับคลิปนี้เนาะข่อยสิ ตั้งกล้องให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งวิธีการ เอามิมเนาะก็คือกันกับพานทั่วๆไปแหละหลายๆคนกับบางเทื่อได้รับ ชมช่องของทาง อ่าพรานผึ้งช่องอื่นเฮ็ดเนาะ หรือว่า ผู้ที่ว่า <coughs> เป็นนายพรานที่แบบ ชำนาญ อ่า หรือว่าผ่านประสบการณ์มาหลายเนาะเพิ่นก็สิมีช่องหลายช่องอะไรทั้งยูทูบเบอร์ของ หลายๆช่องเนาะเพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการหาผึ้งหามิ้มเอาผึ้งหามิ้มสำหรับข้อยก็สิเฮ็ดตามแนวทางของข้อยแหละท่านผู้ชม อ่าประสบการณ์ผ่านมาเนาะ เจ็บแน่บ่เจ็บแน่เนาะ บางเทื่อก็ เจ็บบางเทื่อก็บ่เจ็บบางครั้งมันหายก็เจ็บท่านผู้ชม บ่ว่ากันเนาะ โอเค ขอตั้งกล้องก่อนท่านผู้ชม ตั้งกล้องแล้วเนาะโอ้ขออนุญาตเด้อ กล้องมันสิสั่นๆแน่ แต่ว่าหังนี่มันสิหายไปจักท่านผู้ชมเพราะว่า ฝนตกได้บางกินนี่เนาะบาง บางก่อนข่อยสิมาหาเพิ่งนี่ เปียกหมดแถวนี่ แต่ว่าหังทมิตนะครับ ข่อยเอามันบ่หายเนาะ ใบตองถูกฝนมันลดบ่อยาก บ่อยากแห้ง เอาก็ก็ พยายามเนาะข่อยส่วนหลายแต่ละหังข่อยพยายามบ่ให้ บ่ให้แม่เพิ่งตาย ขออนุญาตบังกล้องเด้อท่านผู้ชม ขอตัดก่อนตัดก่อนเพิ่งก่อน อ๊บ เยี่ยม สำเร็จ อันนี้แม่น สาธิตและ ปฏิบัติตัวจริงการเอาเผิ่ง การเอามิ้ม มิ้มกับเผิ่งก็มีความ อันตรายสำคัญท่านผู้ชมถ้าว่าเราประมาทเนาะ แล้วก็น้ำหวานคุณลักษณะ หรือว่า คุณทางยาทาง อ่าเอิ้นว่าหยัง สรรพคุณของน้ำผึ้งน้ำมิ้มอันเดียวกันเพราะว่า มันเอาเกสรน้ำหวานคือกันท่านผู้ชมเกสรของดอกไม้คือกันเนาะ แต่ว่ามิ้มสิได้เปรียบหน่อยนึงเพราะว่าดอกไม้น้อยมิ้มมันเอาได้เนาะเผิ่งมันเอาบ่ได้โอเคบัดนี้เนี่ยก็ในขั้นตอนเอาแม่มันออกท่านผู้ชม ถ้าว่าผู้ที่ว่ามีความสามารถ อ่าชำนาญเนาะผ่านชำนาญผ่านสนามมาหลายเลยท่านผู้ชม <laughs> ก็คือจับเนาะบางหังก็มันสิตอดบางหังก็บ่ตอดลองเบิ่งเนาะหังไหนมันสิตอดครับบ่ ก็สิจับเอาไปนี่เลยเนาะก็สิเอาตัวหัวน้ำคือเก่า โอ้ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว ตอดแล้วท่านผู้ชม นี่อ๋อเต็มมือเลย นี่ โอ้อย่าไปเฮ็ดเด้อมิ้มหลังฝนตกเด้อ อึบอึบ โอ้ง งามงามงาม เบิ่งข้อยสิเอาแต่หังท่านผู้ชม เอาข้อยสิเอาแต่หังพอละ เว้าลายแล้วก็ลงหน้าลงหลังได้ ข้อยสิเอาแต่ แต่หัวน้ำใช่ไหม หางมันนี่ข้อยสิไปไว้คือเก่าเนาะหางมันโอ้ขาวจั๊วะเลย เอาไปไว้นี่ก่อน นี่ หัวน้ำป๊อ ท่านผู้ชมไป กลับมือได้จากบาทเนาะ อันนี้ส่งให้ลูกค้าท่านผู้ชม มันสั่งว่าอยากได้ประมาณห้าหกโลเนาะตอนนี้ได้แล้วสี่โลสี่โลปลายเนาะ ถ้าว่าหามือเมื่อมื้อนี้ถือว่า บวกกับเมื่อสุดก่อนหันคือสิได้อยู่ สี่ห้าโลเนาะ โอเคขออนุญาตยืนลงท่านผู้ชม อ้าวกล้องสิบ่ได้เห็นเด้อตอนผูกหางเด้อ เพราะว่ามันมันยากนิดนึงท่านผู้ชม นะขาดออกแล้วหางไง เอ้าขาดกระปะออกซะขาดแล้วก็ขาด มิ้มเพิ่งค่อยส่วนหลายค่อยสิบ่เอา ค่อยสิบ่เอานาง ถ้าบ่จำเป็นได้ ถ้าบ่มีความต้องการทางอื่นเนาะ อย่างว่า มีคนอยากบ่หรือว่ามีคนสั่งนั่นนี่หันก็เอาให้ได้อยู่ แต่ส่วนหลายแม่นค่อยบ่เอาเนาะค่อยสิผูกไว้หรือว่าบ่ผูกก็ปะไว้ให้มัน ให้มันอยู่ในหันบ่อนเก่าเขาแหละเนาะ บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์ต่อน้องๆนุ่งๆหรือว่า มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหรือบ่เนาะแต่ว่า ข้อยก็พยายามเฮ็ดเต็มที่แล้วท่านผู้ชมอธิบายอธิบายไปพร้อมแล้วก็เอาไปพร้อมนี่ ส่วนหางมันข้อยสิปะไว้นี่คือเก่า เดี๋ยวสิเอายับเข้าไปหน่อยนึงเนาะยับไปจากเก่าเพราะว่าย้านคนเห็นนะ ก็คิดว่าอยากให้มันอยู่ มื้อหน้ามื้อใน ก็สิปะไว้นี้เนาะนี่ นี่ เป็นยีดอกในมือนี่เนาะ แล้วฮะและแม่มันเนี่ยเขาต้องเฮ็ดให้ ต้องเฮ็ดให้มันเห็นหังมันได้ท่านผู้ชมมันจังอยู่เนาะถ้าว่าเขาเอามาแหละ เอาหังบอนหนึ่งเอาแม่ไปปะบอนหนึ่งนี่มันบ่เข้าแล้วได้ มันสิห่างแล้วเนาะการเฮ็ดนี่นี่สิอยู่ คือแบบจะเฮ็ดนี่ เฮ็ดให้แม่มันแตกแหละแม่มันบินหาหังแล้วถือว่าโอเค โอกาสอยู่สูงเนาะ อ้าวเข้าห้างเก่าอ่ะโอเคท่านผู้ชม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สิเฮ็ด ยาวๆหน่อยนึงเนาะ บางเทื่อแล้วคลิปนี้ก็สิปิดเลยซะ ถ้าไปพอห้างใหม่ก็สิไปถ่ายห้างใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า เฮ็ดอยู่ได้อยู่สองห้างท่านผู้ชม ก็ถ่ายคลิปก็มีแต่แนะนำน้องๆนุ่งๆหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ สำหรับการหาเพิงหามิ้ม หรือว่าวิธีการก็คือเฮ็ดให้เบิ่งกินนี่เนาะคือพานเพิงเฮ็ดให้เบิ่งกินนี่เนาะ อ่าก่อนสิเอาเพิงเอามิ้มเราต้องมีกระไฟเนาะมีกระบองหรือว่าเฮ็ด อ่า ที่ว่าให้มันมีควันนะนะให้มันเกิดควันแหละเพราะว่าเพิงมิ้มมันย่านควันเนาะ พยายามหลีกเลี่ยงบ่ให้ มีกลิ่นโตหลายๆเนาะหรือว่าเหือหลายๆเพราะว่าเพิงมิ้มมันจะได้กลิ่นเฮาแล้วมันสิมาโจมตีเฮาก่อนเนาะ ก่อนสิเข้าไปเอาเพิงเอามิ้มก็ต้องได้เป่าเอาควันใส่ก่อนแบบนั้นแหละ คือเฮ็ดให้เบิ่งกินนี่แหละท่านผู้ชมถือว่าอยากละเอียดอยู่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ พันเอกก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้เนาะ พบกันใหม่กับพันเอกในคลิปหน้า ถ้าว่ามักว่าฮักในการหาเพิงหามิ้มหรือว่าการจูดเพิงจูดมิ้มของพานเอกก็ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกด อ่าปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้งนั่นแหละ เนาะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากจากทางช่องของพานผึ้งลาวลงให้เบิ่งโอเค พบกันใหม่กับพานเอกในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี